อาคารบ้านเรือนและทรัพย์สินภายในเมืองซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีของรัสเซีย การโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีเป้าหมายทั่วยูเครนส่งผลให้ระบบโครงข่ายไฟฟ้าในหลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย ปฏิบัติการโจมตีระลอกใหม่ของรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากฐานทัพอากาศรัสเซียในแคว้นรายาซานและแคว้นซาราตอฟบริเวณภาคกลางตอนใต้ตกเป็นเป้าโจมตีโดยโดรนปริศนา รัสเซียชี้ว่ายูเครนส่งโดรนเข้าไปโจมตีส่งผลให้กำลังพลเสียชีวิต3นาย ในขณะที่เครื่องบิน2ลำได้รับความเสียหายจากซากโดรนที่ถูกยิงสกัดไว้ได้ ฐานทัพอากาศในแคว้นซาราตอฟมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เนื่องจากเป็นสถานที่เก็บเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองกำลังนิวเคลียร์ ด้านยูเครนไม่ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ระบุเพียงว่าเหตุโจมตีในครั้งนี้เป็นผลกรรมจากการรุกรานของรัสเซีย รัสเซียกล่าวหายูเครนว่าโจมตีดินแดนรัสเซียหลายครั้ง แต่จุดเกิดเหตุในครั้งนี้อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียและห่างจากพรมแดนของยูเครน หากการโจมตีฐานทัพอากาศ2แห่งเป็นฝีมือของยูเครนจริงจะถือเป็นการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้น อีกหนึ่งวันต่อมาฐานทัพอากาศในแคว้นคูสใกล้กับพรมแดนของยูเครนถูกโจมตีทำให้เกิดเพลิงไหม้ถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเวลานานหลายชั่วโมง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้ส่งเสริมหรือยุยงให้ยูเครนก่อเหตุโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย นับตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นมาระบบโครงข่ายพลังงานของยูเครนตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอย่างต่อเนื่องจนส่งผลกระทบต่อประชาชนนับล้าน ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัดในช่วงฤดูหนาว วิตาลี คริชโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟ เตือนว่าการโจมตีระบบสาธารณูปโภคต่อไปอาจทำให้ยูเครนเข้าสู่ภาวะหายนะ ประชาชนจะไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านเรือนได้อีกต่อไปเพราะขาดแคลนพลังงานสำหรับใช้งานเครื่องทำความร้อน ส่วนศูนย์ช่วยเหลือที่ติดตั้งระบบทำความร้อนประมาณ500แห่งในกรุงเคียฟก็ไม่เพียงพอรองรับประชาชนกว่า 3,600,000 คน ระบบทำความร้อนส่วนกลางของกรุงเคียฟอาจใช้งานไม่ได้ในขณะที่อุณหภูมิมีแนวโน้มลดต่ำลงถึงติดลบ15องศาเซลเซียส ท่ามกลางการต่อสู้อย่างไม่ลดละระหว่างรัสเซียกับยูเครนนิตยสารไทม์ได้ประกาศให้ประธานาธิบดียูเครนวัย 44 ปีเป็นบุคคลแห่งปีประจำปี 2022 เนื่องจากเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวยูเครนและยังชนะใจคนทั่วโลกจากความกล้าหาญในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซีย นอกจากนี้ยังยกย่องจิตวิญญาณของประชาชนชาวยูเครนที่ยืนหยัดต่อสู้และปกป้องแผ่นดินเกิดอย่างไม่ละความพยายาม
And in so doing, he not only defended his nation, preserved it, has beaten back Russian offenses, but has turned what could have easily been a war that was only of consequence to people directly affected into a global referendum between democracy and autocracy, between the forces of light and the forces of darkness.
ขณะที่ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียโต้กลับว่าการเลือกเซเลนสกี้เป็นบุคคลแห่งปีสะท้อนให้เห็นถึงกระแสความหวาดกลัวรัสเซียในกลุ่มชาติตะวันตกได้อย่างชัดเจน อีกด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเตือนว่าความเสี่ยงของการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่รัสเซียจะไม่เป็นฝ่ายใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนอย่างแน่นอน
Мы с ума не сошли, мы отдаем себе отчет в том, что такое ядерное оружие. Эти средства у нас есть, и они в более продвинутом и более современном виде находятся, чем у какой-либо другой ядерной страны. Это очевидно. На сегодняшний день это очевидный факт. Но мы не собираемся размахивать этим оружием, как бритвой, бегая по всему миру. Но, конечно, исходим из того, что оно есть.
ประธานาธิบดีปูตินวิพากษ์วิจารณ์ความเคลื่อนไหวของสหรัฐกรณีติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในตุรกีและอีกหลายประเทศในทวีปยุโรปสำหรับปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนผู้นำรัสเซียมองว่าน่าจะมีแนวโน้มยืดเยื้อต่อไปและรัสเซียจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติคำพูดของผู้นำรัสเซียในที่ประชุมสภาสิทธิมนุษยชนส่งสัญญาณว่าสงครามที่กำลังเข้าสู่เดือนที่ 10ยังไม่มีแนวโน้มจะยุติลงง่ายๆ